สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Nitis Thanavisarut ม หนึ่งทับหกเลขที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตาม่องล่ายครับ ตาม่องล่ายเป็นหัวหน้าครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอ่าวน้อย มีภรรยาชื่อยายลำพึงและมีลูกสาวชื่อนางยมโดย ซึ่งนางยมโดยเป็นคนที่สวยงามมาก ซึ่งความสวยงามนี้เป็นข่าวลือไปทั่วในเมืองนั้นเต็มไปหมด แต่มันจะมีอยู่เมืองหนึ่งที่มีเจ้าลายเป็นผู้ปกครอง ซึ่งเจ้าลายก็ได้ยินถึงความงามนั้นเหมือนกัน จึงเกิดอยากจะมาเห็นความงามนั้นด้วยตัวเอง จึงออกอุบายว่าจะมาเป็นชาวประมงที่หมู่บ้านอ่าวน้อย เพื่อที่จะมาเห็นนางยมโดยด้วยตัวเอง และเมื่อเจ้านายได้เห็นนางยมโดยแล้ว เจ้าลายเลยเกิดความหลงรักและอยากจะขอแต่งงานทันที เลยไปตีสนิทสนมกับยายลำพึง ซึ่งเป็นแม่ของนางยมโดย เมื่อผ่านไปได้สักพัก ยายลำพึงก็ยินยอมมอบลูกสาวให้กับเจ้าลาย เจ้าลายจึงขอจัดงานแต่งงานทันที ซึ่งไม่กี่วันต่อมาได้มีเรือสำเภาจีนมาจอดอยู่หน้าบ้านของตาม่องล่าย ซึ่งหัวหน้าเรือนั้นชื่อว่าพระเจ้ากรุงจีน ซึ่งได้ยินถึงความงามของนางยมโดยเช่นกัน และเมื่อพระเจ้ากรุงจีนได้เห็นถึงความงามของนางยมโดยแล้ว จึงขอตาม่องล่ายแต่งงาน ซึ่งตาม่องล่ายก็ยินยอมให้เนื่องจากว่าพระเจ้ากรุงจีนเป็นคนที่รวยมาก และอาจจะทำให้ชีวิตของลูกตัวเองมีความสนุกสบายในอนาคต แต่หารู้ไม่ว่าเจ้าลายกับพระเจ้ากรุงจีนได้งัดได้นัดวันแต่งงานวันเดียวกัน และพอวันแต่งงานมาถึงขบวนขันหมากทั้งสองขบวนได้มาชนกัน ซึ่งตาม่องล่ายกับยายลำพึงได้ทะเลาะกันหนักมาก ยายลำพึงได้ขว้างปาสิ่งของไปใส่ตาม่องล่าย สิ่งของนั้นก็คือหมวก แต่ว่าตาม่องล่ายดันหลบได้ทำให้เกิดเขาล้อมหมวก ส่วนตาม่องล่ายได้ขว้างกระบุงไปใส่ยายลำพึง แต่ยายลำพึงดันหลบได้ทำให้เกิดเกาะกระบุง ส่วนยายลำพึงได้ขว้างงอบไปใส่ตาม่องล่ายทำให้เกิดเขางอบ ส่วนตาม่องล่ายได้ขว้างสากกระบือไปโดนเขาทำให้เกิดเขาทะลุ แล้วเขานั้นก็ได้เกิดเป็นเขาทะลุที่อำเภอบางสะพานน้อย ส่วนหมากตกไปกลายเป็นเขาหมาก แล้วก็เส้นขนมจีนก็ได้ตกไปกลายเป็นสาหร่าย ยายลำพึงเสียใจเลยเดินออกมานอนที่เขาจนตายทำให้เกิดเขาแม่ลำพึง ล่ายเสียสติหนักมาก จับลูกสาวตัวเองฉีกเป็นสองท่อน ท่อนแรกถูกฉีกไปทางฝั่งของบ้านเจ้าลาย ส่วนอีกท่อนถูกฉีกไปทางฝั่งของบ้านพระเจ้ากรุงจีน ท่อนแรกเรียกว่าเขานมสาว ส่วนอีกท่อนเรียกว่าเกาะนมสาว เจ้าลายเสียใจหนักมาก จึงไปตรอมใจตายที่บ้านตัวเอง เกิดเป็นเขาเจ้าลาย ส่วนตาม่องล่ายก็เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงไปที่เขาแห่งหนึ่ง โดยที่ตัวเองไม่กินอะไรเลยจนตาย กลายเป็นเขาตาม่องล่าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรหาควรหาหนทางแก้ไขก่อนที่จะใช้อารมณ์ในการแก้ไขเรื่องต่างๆ ขอบคุณครับ